I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
เหงื่อข้าวโพดครับเนี่ย อันนี้ก็ยางพาราครับ อากาศเย็นหน่อยนะท่านผู้ชมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เย็นนะครับ ไม่เหมือนพื้นราบ พื้นราบ จะเป็น พื้นราบนี้อากาศร้อนครับถ้าขึ้นมาข้างบนนี้ จะอากาศเย็นๆแล้วแหละฮะ ที่พักก็จะ สองข้างทางตั้งแต่ วัดพระธาตุเขาแก้ว แล้วก็เลื่อยมาจนถึงหน้าอำเภอ เขาค้อครับ สองฝั่งข้างทางก็มีรีสอร์ทมีโรงแรม และข้างในนี่ก็มีเยอะท่านผู้ชมก็จะพัก ข้างเอ่อ เหนือถนนหรือว่า เอ่อ จะ ขับมาอย่างนี้ก็ได้ครับนี่เยอะแยะเลยครับรีสอร์ทนี่อันนี้ปลูกสตรอเบอรี่ครับนี่สตรอเบอรี่เขาค้อ ถ้าเรา อยากจะมาพักข้างในก็ขับรถมาก็มี ข้างถนนก็เยอะที่พักเยอะมากครับ ร่วมสหกิจชุมชนทุ่งกังหันลมนะครับ นี่ก็ ในช่วงนี้ไม่เข้าท่านผู้ชมครับช่วงนี้ กังหันลม หมู่บ้านเพชรดำนะครับ กังหันลม หมู่บ้านเพชรดำนะครับ
ความสวยงาม
ก็คือ กังหันลมนี้มีประโยชน์ยังไงครับทุกคน
ก็คือเป็นพลังงานที่สะอาดนะครับ
โอ้
ไม่ต้องใช้พลังงานใดเลยนอกจากพลังงานลม
สงสาร ทีนี้ไฟฟ้านี่ อย่างนี้คืออะไรครับไฟฟ้าอย่างนี้กังหันลมนี่ต่างกันยังไง
มันมันต่างกันนะครับไฟฟ้ามันก็ผลิตได้จากหลายอย่างครับ
โอ้
ผลิตได้จากเขื่อนบ้าง
โอ้เขื่อนบ้างโอ้ใช่ใช่ใช่
ลมบ้างแสงอาทิตย์บ้าง
โอ้ทีนี้พอเรามีไฟฟ้าแล้วเนี่ย กังหันลมนี่เรา หมู่หมู่บ้านเพชรเพชรดำนี่ใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้กังหันลมครับ
ใช้ของไฟฟ้าครับ
โอ้
อันนี้คือเราส่งขายไปที่
โอ้
ภูมิภาคครับแล้วภูมิภาคนี้ส่งไปที่ไหนก็แล้วแต่
โอ้ครับว่ากังหันลมนี่คือ
เราไม่ที่ผลิตไฟอย่างเดียว
ผลิตไฟฟ้าขายใช่ไหมครับสรุปอย่างนี้นะนะอันนี้เจ้าหน้าที่ เอ่อกังหันลมนะครับ เขาค้อ Happiness Land ดินแดนแห่งความสุขครับ หมู่บ้านเพชรดำนี้เป็นนะท่านผู้ชมครับ ชนเผ่าลีซอครับ เจ้าโอ้เนี่ย เออคุณยายก็ คุณยายมามานี่กี่ นานอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยมามาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ หมู่บ้านนี้มีมากี่กี่ปีแล้วคุณยายมากี่กี่กี่ร้อยปีแล้ว โอ้มากี่ร้อยปีแล้ว หลายร้อยปี อู้อู้โอ้แสดงว่า
过来吧。
อะไรนะ
โอ้ แปดสิบกว่าแล้ว
ไม่
มาที่แปดสิบกว่าแล้ว
โอ้มาที่นี่ก็แปดสิบกว่าแล้วโอ้คุณคุณยายบอกว่า มามองเนี่ยแปดสิบกว่าแล้ว
เออ
โอ้แสดงว่าโอ้ผมจะมาหลายปีนะคุณยายเนาะ
ไปตังานนี่ไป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 นู่นเลย
โอ
แปดสิ้บกว่าแล้วนี่มาที่นี่แหละ
โอ้คุณยายมาที่นี่แปดสิบกว่าแล้วท่านผู้ชมครับโอ้นี่รีสอร์ท
ซอ จ้ะ
โอ้เออ คุณคุณยายมาอยู่นี่ที่นานนานนานหรือยังครับ
อ๋อตั้งแต่เกิดสงครามน่ะอยู่นี่แหละ
โอ้เกิดมาก็มานี่เลย ปู่ย่าตายายพา พามาเออ หมู่บ้านนี้ตั้งมานานหรือยังคุณยาย
ตั้งนานแล้วล่ะ
โอ้หลายหลาย
ปีแล้ว
โอ้โอ้ผมจะมาจากไหนคุณยาย
มาจาก เชียงมาจาก
เขาอะไร โอ้มาจากเชียงรายโอ้แต่เชียงรายเขาจะมีหลายหมู่บ้านนะยายเนาะใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
โอ้แต่ที่มามาเขาค้อมาเพชรบูรณ์นี่มาหมู่บ้านเดียว
จ้ะ
หมู่บ้านเดียวคือหมู่บ้านเพชรดำ
จ้ะ
โอ้ใช่ใช่คุณ เออส่วนมากจะอยู่เชียงรายนะยายเนาะ โอ้ส่วนมากเชียงรายนี่จะเยอะโอ้นี่หมู่บ้านเพชรดำเป็นรีสอร์ทโอ้โห
มาจากเชียงใหม่ก็เยอะ
โอ้มาจากเชียงใหม่ก็เยอะมีทั้งหมดกี่หลังคาที่นี่คุณยาย
ประมาณสองร้อยราคามั้ง
เออสองร้อยหลังคาเรือนโอ้ เขาจะมีวัฒนธรรมของเขานะยายเนาะรีสอร์ทเนาะ โอ้ อ่ะคุณยายนะผมว่านะ นำพาท่านผู้ชมไปดู หมู่บ้านม้งนะฮะเลยจากหมู่บ้านรีสอร์ทประมาณหนึ่งกิโลครับ นำพาท่านผู้ชมไปดู หมู่บ้านม้งนะฮะเลยจากหมู่บ้านรีสอร์ทประมาณหนึ่งกิโลครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.
หมู่บ้านรีสอร์ท
Yeah.
ก็คือหมู่บ้านเพชรดำนะครับหมู่บ้านเพชรดำนี่ เอ่อเป็นชน เผ่าลีซอมีหมู่บ้านเดียวนะครับใน เขาค้อในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เด็กๆ แต่ว่ารุ่น เด็กๆหรือรุ่นหนุ่มสาวนี่เดี๋ยวนี้ก็พูดลีซอไม่ค่อยได้ละ จะพูดได้เฉพาะคนเฒ่าคนแก่ได้จะพอพูดได้ด้วย แต่พอโตขึ้นเป็น แล้วก็พูดไม่ค่อยได้แล้วครับ นะ ใช้ชีวิต เหมือนคนไทยอะไรครับพูดไทยได้หมดละ ได้ สัญชาติไทยหมดละเด็ก เด็กวัยรุ่น
Sorry ass D J.
เด็กมันมงครับ นี่คือหมู่บ้านมงครับ นี่นี่คุณมงก็จะสวยท่านผู้ชมครับเนี่ยโอ้สวยสวยมากเลยเนี่ยโอ้ นี่นี่ร้องไห้โอ้ย เออนี่ครับอันนี้รับผลไม้มาจากไหนครับเนี่ย
อาที่ลมค่ะ
เออสรุปแล้วอันนี้เออ ที่สรุปสัตว์ ทำอาชีพอะไรครับคุณคืออะไรครับ
ทำไร
ทำไรโอโอเคอะไรโอ้ จำอุ้รวยนะนี่รถลาเต็มเลยรวยคนไทยอีก โอ้โหธนาคดีนี่ขยันมากคุณคุณ คุณคุณมงเขาขยัน นี่ก็ สามโมง ชาวมงจริงๆมีเยอะก็อยู่เชียงรายนะครับ อยู่เชียงรายทีนี้ผมจะมา เขาค้อ ก็มีหมู่บ้านเดียวนี่แหละครับ หมู่บ้านเล่าเน้ง เขาจะนี่ โอ้ ฐานะดีทุกคนเลยท่านผู้ชมเนี่ย มีรถ มี ฐานะดีทุกคนแล้ว ที่ว่าเอ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเล่ามา ชาวมงเนี่ยมาจากเมืองจีนหรือมาจากไหนคุณยาย
ก็เออ
ภาษามงคุณยาย
เฉยชัวลู
โอ้โหอะไรนะอะไรนะ
ว่าแต่หลุดว่าแต่หลุดแต่เต๊เต๊เฉยชัวลู
แปลดูคุณยายมันคืออะไรเนี่ย
แปลแปลคือว่ามาจากเมืองจีน
โอ้มาจากเมืองจีนเลยโอ้
ค่ะ
โอ้จะเป็นภาษามงก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
คุณยายทำอะไรทุกวันนี้ครับ
ก็เออ ผู้ ก็เออจัวตั้งชนะน้อยยอซึโอเต้งเกาซึ
โอ้แปล
แปลแปลว่าไม่ได้ทำอะไร
โอ้
ทำแต่ไร่ข้าว
ข้าวทำสวนไหมยายทำสวนไหม
ทำสวน ก็สวนไม่มีทาง
เออเออเออให้พูดภาษาอย่างเงี้ย เออพูดภาษาโอ้
วัดเต้ซื้อจิ
อืม
จิมวันล่ะ
โอ้นี่นี่คือภาษามงจริงๆเลยนะป่านะเออคุณพ่ออายุเท่าไหร่ละ
ค่ะ
แล้ว
อะไรนะ
เจ้าเจ้าแล้ว
เจ้าเจ้านี่คืออะไรคุณพ่อ
หกสิบ
หกสิบสองแล้ว
หกสองแล้วโอ้คุณพ่อก็ยังหนุ่มอยู่เนาะโอ้
พอแล้ว
หกหกสองแล้วโอ้คุณพ่อทำสวนทำอะไรไหมคุณพ่อ
ทำได้ทำนาก่อสร้างไปเรื่อยๆ
โอ้โห เคยไปทำงานในในกรุงเทพในอะไรไหมคุณพ่อไม่เคยไป ถ้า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 อยู่ในประกอบสร้างนี่ ทำทำก่อสร้างด้วย ทำ ทำก่อสร้างอาคารเลยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ก็มีเงินร่ำรวยเลยคุณพ่อเนาะ มีลูกกี่คนคุณคุณแม่คุณแม่มีลูกเหรอโอ้เดี๋ยวนี้มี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 ครอบครัวหรือยังเขามีครอบครัวหรือยัง
เอ่อ จูรู้มั่วเลย คนโตมีแล้ว
มีแล้วโอ้นี่ นี่คือภาษามงนะคุณแม่แท้ๆเลยโอ้จริงๆก็มาจากประเทศจีนใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่เขามาจากประเทศจีน
โอ้ มาจากประเทศจีนโอ้แต่นี่ก็ได้คุณแม่ก็ได้สัญชาติไทยเรียบร้อยแล้วสบายอยู่แบบสบายๆเลยเนาะโอ้
ค่ะ
คุณแม่มาอยู่นี่กี่ปีแล้วสรุปแล้วมากี่ปีแล้ว
โอ้
ปีได้ไหมแม่
โอ้
คุณเลยอีก
ตอนนี้ตอนนั้นแม่แม่แม่มีประมาณอยู่เออแม่ อายุแม่มีอยู่
เท่าไหร่ช่วงนั้น
สี่สิบแปด
ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สี่สิบแปด
ค่ะ
แล้วช่วงแม่ แม่มาแม่เกิดที่นี่ไหม
แม่ เกิดที่เขาย่านู่น
โอ้แล้วก็แล้วก็มาที่นี่
เขาย่าที่สมัยก่อนนู้นที่เขารบกัน
เออโอ้ที่เขารบกันเขาเขาค้อใช่ไหมคุณแม่โอ
ค่ะค่ะ เขาค้อเลยค่ะย่าเขาเขาค้อเขาย่าไปทางนู้น
้ โอ้เขาค้อเขาใหญ่ถึงคุณเลย
เกิดเกิดจากนู้นมาแล้วก็ ย้ายมาอยู่เพ็งน้อย เพ็งน้อยก็ย้ายไปอยู่ที่ที่สุโขทัยได้
อืม สุโขทัยอีก
สี่ปี
โอ้สี่ปีโอ
แล้วก็กลับมาอยู่นี่ได้ประมาณ
้
จะสามสิบปีแล้วมั้ง
โอ้มาจากสิบคุณแม่ครับโอ้
ค่ะค่ะค่ะยอเอ่อช่วงคือ จิมโควิดแล้วเราเตตัวเที่ยวไรพอยาแต่ยาจิมโควิดเตสักแต่ตัวช่วงเราปปิด ค่ะ
ก็ให้ก็ช่วงนี้ปิด
ค่ะ
ยังยังมาไม่ค่อยได้ให้
ค่ะค่ะ
ให้หมดโควิดแล้วถึงมาเที่ยว
ค่ะค่ะ
หมู่บ้านม้ง เล่าเน้งนะคุณแม่เนาะ เออฐานะดีทุกคนเลยท่านผู้ชมเนี่ย มีรถ มี เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ หมู่บ้านเล่าเน่ง ชนพื้นเมือง ชาวมง รวยเยอะเลยฮะเนี่ย รวยมาก เลย
Sorry ass D J.
คน พื้นเมืองเขาก็จะพูดภาษาม้งเขาตลอดนะครับ แต่ว่า ภาษาเนี่ยเขาจะสอนลูกเขานะ แต่ไปโรงเรียนจะเป็นภาษาไทยแต่ว่าถ้ามาที่บ้านเนี่ยเขาจะใช้ ภาษาม้งกันเลยฮะ ก็ได้สองภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาม้ง ไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
ก็ไม่ได้ดูโอเคครับขอบคุณมากครับ ลานจอดรถนะครับ เยอะแยะเลยครับนี่ อ่านี่ยังเปิดบริการอยู่ครับ
Sorry ass D J.